นะทุกครั้งที่เราทำบุญนะครับทำบุญต้องต้องอธิษฐานทำทานนั้นต้องตั้งใจ
ขออนุโมทนา น้องชายน้องสาวทำบุญเนาะ ยี่สิบบาทแลกเหรียญหนึ่งกองโยนใส่ปากพญาเต่าก็ขอเรียนเชิญนะ
นะตั้งใจเรียกว่าก่อนให้มีใจยินดีกำลังให้ก็มีใจยินดีให้แล้ว
หรือว่าจะซื้อที่ดินถวายวัดนะตารางวาละหนึ่งบาทนะ
นะครับก็มีใจยินดี
อ่าน้องชายอ่าได้เลยฮะ
นะวันนี้เรามาฝากทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา
นำเหรียญไปหนึ่งกองเนาะ อ่าปัจจัยใส่บาทเลยถ้าทำบุญแล้วก็ไม่เป็นไรนำใจปัจจัยใส่บาทชื่นใจ
นะครับ มาฝากทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา
แต่ว่าพระประจำวันเกิดนะครับคนเราทุกคนมีวันเกิดนะถึงมีวันนี้
ได้ร่วมบูชาสังฆทาน นะร่วมบูชาข้าวสารอาหารน้ำดื่ม
แล้วตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดนะ
บูชาองค์หลวงพ่อด้วยดอกไม้ธูปเทียน
ส่วนที่เหลือนั้นเราก็มาจะมาโยนเหรียญใส่ปากพญาเต่าก็ได้นะเต่าตัวนี้ผ่านพิธีเทวาภิเษกโดยเกจิอาจารย์หนึ่งร้อยแปดอกชื่นใจ
นะปิดทองบูชาสักการะ สา ธุ
นะ
สา
คนน้องสาวน้องชายทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ธุแปลว่าดีแล้วนะแม่เนาะตักทุกวันเลยนะแม่เนาะ
ปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันนะคุณแม่
เออตักทุกวันเลยจะทำบุญลงศพสักนิดไหมล่ะน้องสาว
นะจะซื้อดินซื้อที่ดินถวายวัดหรืออย่างไรเดี๋ยวจะแลกเหรียญนะ
นะเขียนชื่อเขียนนามสกุลหยิบจับซองสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเนาะ
ยี่สิบบาทนำเหรียญไปหนึ่งกองนะครับโยนใส่ปากพญาเต่ามหาราชนะชื่นใจคุณแม่ซื้อที่ดินถวายวัดใช่ไหมอ่ะนำไม้ค้ำดวงปักที่ต้นกล้วยได้เลยเนาะ
นะเพื่อความสบายใจ นะมาสองคนเอาสองท่านเลย นะทำให้เกินอายุจริงนะครับทำให้เกินอายุของเราเรียกว่า
อาสาธุตั้งจิตฐานให้ดีนะไม้ค้ำดวงนั่นคือ
ต่ออายุ
สอดใส่แล้วจะโยนเหรียญก็ยี่สิบบาทแลกเหรียญหนึ่งกองนะครับ
นะครับต่ออายุ นะครับคนเรานั้น นะครับเกิดมาแล้วก็อยากจะมีอายุ
อ่า จะเอากี่กองครับผม
ยืน
สี่สิบเนาะ
นะอยากจะมีอายุวันนะสุขภาละ
อ่าทอน อ่า
ก็เชิญนะครับ
อ่าจะจะเอาไปสี่สิบก็สองพันพันละยี่สิบ
ด้วยอำนาจของบุญกุศลที่เราได้ถวายข้าวถวายน้ำนี่แหละ
อ่านี่นะ
นะเพราะว่าเวลาพระสงฆ์องค์เจ้าท่านให้พรนี่
อ่า อ่าสาธุ
ท่านจะเรียกว่าอายุวันนางสุขังพระโล
ยี่สิบครับผม ยี่สิบ อ่า ยี่สิบบาท
สา
ทอนเท่าไหร่อ่ะ
ธุนะแม่ใหญ่เอาแบงค์แดงๆบูชาสังฆทานนะแม่ใหญ่เนาะ
มันต้องทอนทอนแปดสิบไม่ ไม่มีเศษอ่ะเจ๊
นะขอให้แม่ใหญ่นั้นอายุวันนางสุขังพระโล
อะไรนะทำบุญนะสาธุโอสาธุเดี๋ยวพระท่านไม่อยู่แต่แลกได้เลยเนาะ
มีกระเป๋าโตๆเอาไว้ใส่สตางค์นะครับ
อ่ะโมทนานะสำหรับคุณแม่นะฮะเหรียญหนึ่งกองนะครับปัจจัยยี่สิบบาทนะใส่บาทเลยนะถ้า
แต่ส่วนมนาบาราศีปีเกิดนะแม่นะ นะครับคนเรามีวันเกิดมีเดือนเกิดมีปีเกิด
อันนี้พระคุณท่านก็เสร็จแล้วก็ตัดจะตักบาตรพระประจำวันก็ได้นะครับหรือว่าจะตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดโยนเหรียญใส่ปากพญาเต่ามหาราชนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันซื้อที่ดินถวายวัดก็ขอเรียนเชิญนะครับนำไม้ค้ำดวงนะสอดใส่ปัจจัยตามจิตเริ่มใสตามใจศรัทธานะครับซื้อที่ดินถวายวัดหนองอ้อบูชาหลวงพ่อพุทธพอด
นะปีเกิดของเราจะได้แข็งแรง นะวันเกิดของเราจะได้พระประจำวันเกิดของเราจะได้มีพลัง นะอธิษฐานข้างลีงศพแล้วหย่อนใส่หย่อนใส่
น่าชื่นใจอ่ะ อ่าน้องชายน้องสาวเนาะมาทำบุญกันแล้วนะครับอาคุณแม่จะใส่นี่ก็ได้นะฮะหรือว่าปัจจัย
ช่องใส่ซอง จ้ะจ้ะ อ๋อติดก็ได้จ้ะไม่ติดก็ได้เนาะไม่ใช้น้ำอ่าใช้น้ำขวดติดติดสักนิดนึง
นะครับจะซื้อที่ดินถวายวัดก็ปักต้นกล้วยเลยนะครับอ่ะเมื่อซื้อเหรียญมาแล้วนะครับ
อ่าทำให้เกิดอายุของเรา
ตั้งจิตประสงค์จำนงหมายเนาะตั้งจิตประสงค์จำนงหมายขออธิษฐานการกุศล
อธิษฐานแล้ว นะครับ บางคนนั้นทำบุญมาทุกๆกองแล้วเอ๊ะมีบุญตรงไหนอีกบ้างเนาะ
ดล อธิษฐานจิต คิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมประสงค์ทุกประการเนาะ
นะครับนอกจากทำบุญลงศพแล้วจะลืมสังฆทานนะ ทำสังฆทานแล้วยังจ้าพี่สาวจ๋า
ท่านบอกว่าอานิสงส์การทำบุญซื้อที่ถวายวัดนั้นจะได้ให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีทรัพย์สินมี
น่าถ้าจะทำบุญสังฆทานด้านโน้นเลยนะครับด้านโน้นเลยจ้ะ สวัสดีจ้า
ที่อยู่ที่กินตลอดสิ้นตลอดปีตลอดไปน่าชื่นใจเพราะวัดหนองอ้อนี้นะครับมีศรัทธาสาธุชนเดินทางมานมัสการหลวงพ่อพุทธพอดี
นักบุญจ๋า นักบุญจ๋ามาใกล้ๆไอ้ชุดนี้คุ้นๆแล้วเนี่ย นักบุญจากไหนล่ะสวัสดีจ้าโอ้
เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับอ่าคุณแม่โอ้ทำบุญหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาเนาะด้วยจิตรับใจด้วยใจศรัทธานะครับก็ขอโมทนาสาธุ
ลูกศิษย์หลวงพ่อพอดีเนี่ย นะใส่สีม่วงม่วงหมดห่วงหมดใย นะครับเชิญนะครับ
ตามกำลังศรัทธา
นะพ่อแม่พี่น้องนักบุญมากันแล้วนักบุญจ๋ามาใกล้ๆทั้งบุญน้อยบุญใหญ่คอยท่านอยู่
พระพุทธองค์ตรัสไว่านัตถิจิตเตปสานามิอปการมาทักขินาเมื่อจิตเลื่อมใสแล้ว ย่อมทัศนาชื่อว่าท้อน้อยไม่มีนะครับอาจตั้งยานฐานให้ดีนะครับว่าทรัพย์ของข้าพเจ้า
อย่าให้ความตระหนี่เป็นศัตรูต้องต่อสู้ด้วยจิตคิดทำบุญ
บริสุทธิ์หามาด้วยความบริสุทธิ์สุจริตเนาะบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์
สู้ชนะพระท่านว่าสวรรค์เปิดแสนประเสริฐนรกจะปิดบททุกขุม
นะครับทำบุญครั้งนี้ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
เชิญนะครับหนุ่มสาวมาชุมนุมมาเข้ากลุ่ม
มีทรัพย์สินที่อยู่ที่กินตลอดสิ้นตลอดปีตลอดไปนะครับทำบุญร่วมกันนะชื่นใจ
สละทรัพย์รับบุญกัน นะ สวัสดีหนู
นะครับขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์นะ
ถวายข้าวสารได้ยังนะน้องสาว
อ่าเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนำเหรียญตักบาตรพระประจำวันเกิดก็ได้นะครับอ่าเกิดวันไหนนะคุณแม่ใส่ตักวันนั้นก่อนนะอ่ะ
น้องสาวจ๋า น้องชายจ๋า เออข้าวสารก็สอบสินั่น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 
อ่าคุณพี่สาวอ่าเกิดวันพุธใช่ไหมอ่าตักวันพุธก่อนวันอาทิตย์ตักวันอาทิตย์ก่อนแล้วก็ไปตามลำดับวันอื่น
ตรงนั้นเลยจ้ะ นะครับจะห้าจะสิบก็หยิบกันขึ้นมานะครับตามกำลังศรัทธา
ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้นะไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ
อาเชิญจ้ะ นะครับเชิญนักบวชทั้งหลายหญิงชายทั้งหลายแหล่
ก็ขออนุโมทนาเกิดวันไหนแต่วันนั้นก็วันอื่นเป็นบริวารนะครับ
ดวงดีแน่อาจเป็นมหาเศรษฐี
วันอาทิตย์หกบาทก็ได้กำลังวัน
วันนี้มาวันหน้ารวยขึ้นทันทีด้วยบารมีบุญส่งกุศลแรง
หรือว่าจะ อ่ะแลกเหรียญใช่ไหม อ๋อแลกแบงค์
อาเชิญนะครับทุกท่านครับ
อ่าเดี๋ยวขอแลกแบงค์อ่ะพระคุณท่านครับผม
องค์นี้ก็ได้นะครับหลวงพ่อพอดีขยับเข้ามาทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วใส่ปัจจัยหรือว่าใส่สตังค์ให้เกินอายุของเรานะน้องชาย
ผมไม่มีเหรียญนะฮะ อ่าวัฒนาสาธุเนาะออกคุณแม่ ซื้อที่ดินถวายวัดคุณพี่นะอ่าเดี๋ยวของใครนี่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปแลกเหรียญ
นะคุณพ่ออายุเท่าไหร่เนาะ
อ๋อทำบุญตารางวันละหนึ่งบาทนะคุณพี่สาวอ่าคุณพี่สาวทำบุญนะครับ
อายุเท่าไหร่ใส่ให้เกินอายุสักหนึ่งบาทก็ได้เป็นการต่ออายุ
อันนี้อ่า
นะครับถ้าเราใส่น้อยกว่าอายุบางคนบางท่านเอ๊ะไม่สบายใจเลย
ตอนแรกแบงค์ตรงนี้ก็ได้นะ กล่องละยี่สิบบาทแล้วจะทำเกินกว่านั้นก็ขออนุโมทนาสาธุนี่ท่านบอกว่า
นะต่ออายุต้องเกิน นะครับเกินจะเกินห้าบาทสิบบาทเกินหนึ่งบาทก็ได้
อานิสงส์ผลทานนั้นนะครับจะมีทรัพย์มากมายในภายหน้า
นะครับเพื่อความสบายใจของเรา
สาธุสาธุสาธุนี่คุณพ่อทำ
นะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ห้าสิบบาทเลยนะสาธุนี่
นะครับกุ้งเต่าปูปลาหอยสัตว์น้อยเนืองนองเนี่ย
ยิ่งไม่มีแบงค์แรกก็ทำบุญกันเต็มที่เลยอ่ะน้องชาย
จงตั้งใจมองรับเอาส่วนบุญเราไปตลาดนัด
ทำบุญยี่สิบบาทนำเหรียญไปหนึ่งกองเนาะ ตักบาตรพระประจำวันเกิดและจะ
ไปหากับข้าว
โยนเหรียญใส่ปากพญาเต่ามหาราชก็ได้นะครับ
เดินไปเดินมานะหันมาถามว่า
นะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะคุณพี่สาว
กินกินกับกินข้าวกับอะไรดี
หนึ่งร้อยตารางวาน่าชื่นใจ
นะหันไปเห็นปลานิลบอกเอาปลานิลก็แล้วกันเอาไปนึ่ง
โอสาธุ สาธุสาธุเนาะขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินนะครับอานิสงส์ผลทานนั้นนะครับจะมีทรัพย์มากมายในภายหน้า
นะพ่อค้าแม่ค้าก็เอาปลานิลมา สามโต๊ะก็แบบเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรานะที่เราเอา
จะร่ำรวย
ชีวิตเขามาต่อมาหล่อเลี้ยงชีวิตเรา
เขียนชื่อใช่ไหม อ่า
เนี่ย
อาจจะจด
ฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสที่เราจะ
ชื่อให้เป็นบุญจดนามสกุลให้เป็นบารมีก็ขอเชิญนำปากกานะที่กองอำนวยการตรงนี้นะครับไปเขียนชื่อที่พญาเต่ามหาราช
หนักสละทรัพย์ ทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา
มาร่วมกันก็จดชื่อใกล้ชิดติดกันเนาะถือว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันเนาะซื้อดินถวายวัด
สิงสาราสัตว์ที่เราได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ทำร้ายให้ชีวิตของเรานั้นตกล่วงไปด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี
จะได้เป็นเศรษฐี
นะฉะนั้นวันนี้
ที่นาราชาที่ดินนะตั้งฐานให้ดีนะครับโยน
นะเรามีโอกาสและอาเชิญจังมาก่อนทางก่อนมาทีหลังทำทีหลังเลยนะครับ
ใส่ปากพญาเต่ามหาราชพี่สาวโยนครั้งเดียวสองแบงค์สองเหรียญไม่พลาดนะพี่ชายด้วยน่าชื่นใจ
นะเปรียบเหมือนกับเรานั้นเรียงหินพีระแมนแน่นมากเป็นวังเรือเยี่ยงสิงขอน
โยนสองครั้งไม่พลาดเลยนะครับก็แสดงว่าสิ่งที่ประสงค์จำนงหมายนั้นจะสำเร็จผลทุกสิ่งทุกประการ
ฝนตกลงมาผูกดินดอนอย่างเวิ้งว่างสาครขึ้นมาได้การที่เราได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์
นะครับขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน
ที่แสนสุดยากนักเป็นหนักหนาเพราะคุณงามความดีอดีตา
ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย
ส่งผลมาให้ได้เป็นคน
ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้สางโศกสึกชดจดจันไขสาธุขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย
ถ้าบุญไรไม่พอก่อกำเนิด อาจบังเกิดเป็นสัตว์สลัดขนชาติของมันชั้นต่ำต้องจำทน
ขอคุณพ่อคุณแม่คุณพี่สาวน้องสาวทั้งหลายจงได้เจริญวัยเจริญศรีทวีคูณสาธุนี่
ผิดกับคนเราว่าฟ้า กับดิน ตอนนี้เรากำลังกินบุญเก่ากันอยู่
น่าชื่นใจทำบุญที่
นะเรามาเติมบุญ
พญาเต่ามหาราบนะเต่านั้นเป็นเครื่องหมายของความมั่นคงมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์
ใหม่กัน เรามาสร้างบุญเดิมเรามาเพิ่มบุญใหม่เรามาก่อบุญกันใหม่
ความมีอายุยืนนะน้องสาวน้องชายทำบุญร่วมกันน่าน่าชื่นใจ
นะครับ นะบุญของเราจะได้
โมทนานะผ่านมาทางนี้นะครับซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาระหนึ่งบาท
มีพลัง นะ เราใช้บุญ ของเราไปทุกวันทุกวันเนี่ยบุญมันหมดลงจ้ะ
นะน้องสาวสองคนมา ซื้อที่ดินถวายวัดหรือจะแลกเหรียญยี่สิบบาทก็ได้นะโยมใส่บาตรพญาปากพญาเต่ามหาราบนะครับอ่าคนที่สาวสาธุไม่ติดใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ได้นะ
สวัสดีจ้าพี่ชาย นะมาจากทางโน้นเนาะสวัสดีครับ นะจะรับบุญตรงไหนดีล่ะ
สีขาวก็ได้นะครับ อ่าขอใหม่เนาะอันนี้อันนี้ติดอยู่สีขาว
ดอกไม้ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะหรือว่าจะเข้ามาถวายสังฆทานด้านนี้ดี
ฮะ ฮะ อ่าอ่าขอเขียนนำปากกาไปเลยนะครับอ่า
สวัสดีคุณหนู
อ่าเอาปากกาเขียนไปเลยนะอ่าไอเขียนเขียนต้องกดแต่เราเขียนเนาะอ่า
ผู้หญิงและผู้ชายล่ะคุณแม่ โอ้ข้าวสารให้ลูกชายสักกระสอบสิ
อ่า อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้อันนี้ติดเนี่ยตัวนี้ติดนะ
ทางด้านโน้นเลยจ้า นะ
อ่า
ป้อนข้าวไปเรานึกถึงบุญข้าวบุญน้ำที่เราทำสักห้าบาทก็ได้ลูกสาวจ๋า
จดชื่อให้เป็นบุญจดนามสกุลให้เป็นบารมีนะครับอ่ะขอเรียนเชิญนะจดชื่อจารึกเข้ามาร่วมกันก็กดชื่อใกล้ชิดติดกันอ่ะ
นะยกถวายเลย นะบางคนแต่ก่อนนั้นป้อนข้าวลูกป้อนข้าวหลานนี่มีกล้วย
น้องสาวมานะทำบุญนะครับอ่ะ แลกเหรียญหนึ่งกองนะครับอ่ายี่สิบบาทนะนำ
นะมีกล้วยผสมด้วย นะในสมัยก่อนนั้น
ใส่บาตรพระประจำวันเกิดวันไหนตักใส่วันนั้นก่อนเนาะวันอื่นเป็นบริวาร
นะครับ นะ พ่อแม่ป้อนข้าวนี่
นะครับก็สาธุสาธุสาธุเนาะ
นะ เราเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วก็แปรดออกแม่ก็แปรด
ท่านกล่าวไว้ว่าอานิสงส์ผลทานนั้นนะครับ
ก็ป้อนเข้าแล้วก็ปลิ้นออก
เกิดวันไหนน้องสาว วันอาทิตย์ใช่ไหม
นะครับเราเติบโตมานี่แหละบุญข้าวบุญน้ำเนี่ยสำคัญ
วันอะไรครับ วันศุกร์ใส่วันศุกร์ก่อนนะ
นะครับบุญข้าวบุญน้ำนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
วันศุกร์ก่อนแล้ววันอื่นเป็นบริวารนะวันอื่นก็ตามลำดับนะครับเกิดวันศุกร์เนาะ คุณแม่เกิดวันไหนครับเนี่ยเกิดวันไหนวันอาทิตย์ใช่ไหม
นะใครไม่มีลูกเหรียญที่จะตักบาตรพระประจำวันเกิดติดต่อคณะกรรมการได้เลยนะครับ
ตักวันนั้นก่อนนะน่าชื่นใจ
นะติดต่อคณะกรรมการได้เลยจ้ะ
นะครับมาร่วมกันคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวทำบุญร่วมกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ใครอยากจะบูชาพระวันเกิด นะครับ น้องสาวจะตักบาตรพระประจำวันเกิดเกิดวันไหนล่ะ
ปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน
ตักเอาวันตัวเองก่อนหนู
นะครับทำบุญวันนี้จะได้เป็นเศรษฐี
หนูเกิดวันไหนหนูไม่รู้หนูถามตาได้นะ
นะวันหน้าปักไว้กับพระคุณท่านปักไว้ก่อนเนาะ
เออถามตาได้หนูเกิดวันไหนลูก
จะได้ดึงดูด
อาทิตย์องค์แรกจ้ะ
เงินต่อเงินนะ
น้องสาวเกิดวันไหนจ้ะ
น้องสาวน้องชายเนาะอุ้ม
อาทิตย์
อุ้มลูกสาวขึ้นมานะอุ้มลูกสาวมาทำบุญนะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน
จันทร์อังคารพุธเออองค์นี้แหละโอ้ยคนเกิดวันพุธนี่มีกินมีใช้ นะครับอาจจะเป็นมหาเศรษฐีวันพุธนี่องค์บาทหนู
ซื้อดินถวายวัดตารางวาระหนึ่งบาทนะสักยี่สิบตารางวานะไอ้พระคุณท่านก็ดูอำนวยความสะดวกอยู่นะครับอ่ะโมทนาคุณแม่นะครับบุญรักษา
นะเอ อ อาอาทิตย์หกจันทร์สิบห้าท่านว่าไว้อังคารใช้แปดมีเป็นสีสัน
บารมีปกป้องธรรมคุ้มครองทุกทุกท่านอ่ะน้องสาวเอาพานไว้ตรงนี้นะอ่าน่าชื่นใจนะครับ
เอวันพุธนี่กำลังวันเท่าไรสิหนู วันพุธนี่กำลังวันเท่าไรนะ
ก็ บุญกุศลที่ท่านทำในวันนี้จะไม่มีหนีหายตายไปไหนจะติดตามทุกภพทุกชาติไป
โอ้ไม่รู้ใส่ไปเลยยี่สิบอ้าวเผื่อไว้ก่อน <laughs> เออ อ่ากำลังวันนี่ต้องถามอาจารย์มาอำนาจ
คอยอำนวยอวยชัยให้โชคดี
นะครับมีกำลังวันของแต่ละวันอยู่
อยู่ที่ไหนไปที่ใดให้พบสุขอย่าได้ทุกข์กังวลหม่นหมองสีมีแต่ความเจริญอยู่ทุกนาที
อาอาทิตย์หกจันทร์สิบห้าท่านว่าไว้อังคารใช้แปดมีเป็นสีสัน
อายุยืนร้อยปีมีโชคนาอยู่ที่ไหนไปที่ใดให้คนรักทุกคนทักทายอยู่บุญรักษา
เอ่ อ เอวัน วันพฤหัสนี่เท่าไหร่นึกไม่ออกนะครับเอาเพื่อความสบายใจเราตักทุกวันเลยเนาะ
ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกไร้โรคา ปรารถนาสิ่งใดให้ได้เทินสาธุสาธุ
นะส่วนพระปาราศีที่เกิดเดี๋ยวปักที่ต้นกล้วยเลยจ้าน้องสาวจ้า
สาธุอนาชื่นใจขณะนี้เนาะ
ปักที่ต้นกล้วยเลย นะคุณแม่คุณแม่นั่งไหวไหมล่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องก็จดจา
นะ นั่งพื้นไม่สะดวกจะนั่งเก้าอี้ก็ได้นะแบบฟอร์มอยู่ตรงนี้เลยจ้าน้องสาวจ๋า
จารึกชื่อของตนเองนะจดชื่อให้เป็นบุญจดนามสกุลให้เป็นบารมี
นะแบบฟอร์มมันต เนี่ยทำบุญให้เกินอายุนะครับ
ที่องค์พญาเต่ามหาราชเนาะ
ทำบุญให้เกินอายุ
พญาเต่าตัวนี้ผ่านพิธีเทวาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ร้อยแปดองค์นะครับเพราะฉะนั้นเต่านั้นก็บอกว่าเป็นตัวแทนของความมั่นคงมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะครับอ่าเอาปากกาไปสีน้ำเงินก็ได้นะลิปปิดก็ได้นะครับ
ขณะนี้มาจากไหนจ๊ะน้องสาวมาไกลไหมครับ โอ้นักบุญจากชลบุรีทำให้เกินอายุจริงนะหนูนะ เออทำให้เกินอายุของเราสักหนึ่งบาทก็ได้ นะก็เป็นการต่ออายุ
อ่าจดชื่อเอาไว้นะครับอมตาสาธุคุณพ่อนะบุญรักษา
นะถ้าทำน้อยกว่าอายุอยาก นะครับอาเชิญนะครับคุณพ่อจะทำก็ได้คุณแม่จะทำก็ได้คนละอันคนละอันเลย
บริปกป้องธรรมคุ้มครองนะครับอ่า คุณน้องชายน้องสาวมาร่วมกันนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
นะปากกาเพียงพอเนาะถ้าเขียนวันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลอายุเท่าที่จำได้
ปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันอธิษฐานจิตให้ดีนะครับทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งความปรารถนา
นะอย่างน้อยๆก็ชื่อนามสกุลของเรา นะครับนะ ใส่ให้เกินอายุของเราสักหนึ่งบาทหรือจะใส่มากกว่านั้นก็
ตั้งจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธานะตั้งจิตให้ดีแล้วก็โยนเหรียญใส่ปากพญาเต่ามหาราชนะ
ได้นะครับตามกำลังศรัทธาเรียกว่าทำบุญให้กับ
อ่า พญาเต่าตัวนี้
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเรียกว่าต่ออายุ
นะครับเป็นตัวแทนความมั่นคงมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความมีอายุยืนนานนะครับอ่าโมทนาอ่า
นะครับในช่วงปีนี้ นะครับครูบาอาจารย์
อ่า
ทางด้านโหราศาสตร์เขาบอกว่าปีชงนั้นมีหลายปี
อ่า อ่าน้องอ่านำไม้ค้ำดวงนะใส่ปัจจัยซื้อ
นะมีหลายปีมีปีจอก็ชงจอหลงก็ชงชวดก็ชงเถาะก็ชง
ที่ดินยี่สิบตารางวาถวายวัดหนองอ้อเนาะชื่นใจสาธุสาธุทำบุญครั้งนี้
ถ้าไม่ชงก็ทำบุญได้นะครับ
ปัจจัยของข้าพเจ้าเงินทองข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์บูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์
ถือว่าเราทำบุญให้กับศพไร้ญาติขาดมิตรสิ้นชีวิตลงไป นะครับเรียกว่าคนเรานั้นออกมาจากท้องแม่คงมีแต่กายล่อนจ้อน
ปัจจัยอานิสงส์ครั้งนี้ขอให้เป็นได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินดีทรัพย์สินที่อยู่ที่กินตลอดไป
เสื้อผ้าและอาภรณ์แม้สักท่อนก็ไม่มี มามีเมื่อภายหลังบางคนนั้นเป็นเศรษฐ
ชื่นใจนะยี่สิบตารางวา นะครับขออนุโมทนานะเพราะว่าวัดหนองอ้อนั้น
ี มุ่งมั่นทำความดีจากโลกนี้มีกำไร
มีสถานสาธุชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากทุกปีนะน้องชาย
เพราะเขามีปัญญาทรัพย์ได้มาทำบุญไป
ยี่สิบบาททำบุญนำเหรียญไปหนึ่งกองนะนำเหรียญไปหนึ่งกอง
เปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายใน
อ่าใส่พานก็ได้นะหนูนะอ่ะ
สะสมไว้
มาลูก อ่านำเหรียญไปหนึ่งกองนะครับ
เป็นเสบียง มาเปล่า
ตักบาตรพระประจำวันเกิดก็ได้หรือว่าจากบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดหรือว่าจะเสี่ยงทายนะครับอ่า
ไม่ไปเปล่าครับผม
โยนใส่ปากเหรียญใส่ปากพญาเต่ามหาราชนะก็ขอเรียนเชิญท่านเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพุทธทุกทุกท่านนะครับอ่า
หายตรงไหนครับ อ้าวขออนุญาตนะครับโทรศัพท์
อ่า อนุโมทนานะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะครับนำไม้ค้ำดวงสอดใส่ปัจจัยเนาะ
หายแถวแถวไข่ปลา
คุณพี่สาวทำบุญ
นะของคนพิการเนาะ
ยี่สิบตารางวานะซื้อที่ดินถวายวัดบูชาหลวงพ่อมอง
นะครับที่ขายข้าวเกรียบ
น้องอ้อน้องชายด้วยนะโมทนาสาธุมาทำบุญร่วมกันเป็นครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่
นะครับนักบุญใจดีเศรษฐี ใจกุศลนะครับเจอโทรศัพท์
ลูกชาย
นะครับของคนพิการเนาะเมตตาสงสารช่วยเก็บไว้ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณ
ลูกสาวนะ อธิษฐานให้ดีนะครับ อานิสงส์ผลทานในครั้งนี้นะ ท่านบอกว่าทำแล้วจะไม่สูญหายไปไหนจะติดตามทุกภพทุกชาติไปนะครับโมทนาสาธุอาทำบุญหนึ่งร้อยบาทจะซื้อที่ถวายวัดก็ได้นะปัด
นะ เพราะเขามีปัญญาทรัพย์ได้มาทำบุญไป เปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายในสะสมไว้เป็นเสบียง
ใส่ ไม้ค้ำดวงเลยนะคุณพี่สาวโอ้
มาเปล่าไม่ไปเปล่าชีวิตเขาไม่ต้องเสี่ยง
ชื่นใจ วันนี้ทำบุญหลายจุดนะหลายประการ
มีบุญเป็นเสบียงเอาไว้เลี้ยงเมื่อจากไป
นะครับ ขอเดชะนะบุญกุศลที่ทำนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน
เอาละเอาละเชิญจ้าคุณหนู นะจะแลกลูกเหรียญด้านหน้ากองด้วยการเลยจ้า
ขอเดชะพระธรรมราชกำจัดมารอ่ะน้องสาวเกิดวันไหนตักใส่บาตรวันนั้นวันพุธนะ
เออเกิดวันไหนล่ะ เกิดวันไหนตักวันนั้นเลย นะครับเอาเขียนชื่อเสร็จแล้วอธิษฐานตามแบบฟอร์มนะน้องสาว
วันพุธกลางวัน แล้วก็บาตรอื่นเป็นบริวารนะครับ
นะครับอธิษฐานตามแบบฟอร์มเสร็จแล้วก็ใส่ปัจจัยให้เกินอายุแล้วเคาะลงสามครั้ง
เราทุกคนมีวันเกิดนะวันเกิดเป็นวันประเสริฐของเราเรามีวันเกิดจึงมีวันนี้
นะเคาะวันเคาะเดือนเคาะปี
แต่ว่าดวงชะตาชีวิตของเรานั้นก็อาจจะนะครับมีถึงคราว
นะถือว่าเป็นเคล็ด นะเคาะวันที่ไม่ดีเคาะเดือนที่ไม่ดีเคาะปีที่
เคราะห์หามยามร้ายนี่เรามาทำบุญเหมือนกันเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตของเรานะให้มี
นะไม่ค่อยสู่จะดี นะครับให้มันมาลายหายไป ในวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ดวงจิตที่เข้มแข็งนะมองอะไรก็ไม่ผิดคิดอะไรก็ไม่พลาดค่าอะไรก็ไม่พลั้งหวังอะไรก็ไม่เหลวนะนะคุณแม่
นะครับ